สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปีใหม่ ทำอะไรน้องกินใหม่แต่มา น้องปีใหม่จะมากินกุ้งค่ะนี่
หนูกินไม่เป็น
โอ้ ปีใหม่กินกุ้งไม่เป็น
ไม่นี่เลยดิ
เนี่ย
ดูดิ
กุ้งเรายังสดๆอยู่
มัน นี่
ตักมา
นุ่มป้าดูนะคะนุ่มป้าดู
เออโอ้กระโดดทำไมนี่ค่ะ เดี๋ยวเราย่างกุ้งกันนะคะ
อ๋อเอาย่างเห็นไหม
ย่างกุ้งกับ
นี่จาน
เนื้อ เนื้อแหละเนื้อ
คือไม่ย่างก็เลยจุดทันทีเลยอ๋อคือไม่ไปย่างทำไฟมากุ้งอ่ะ
เนื้อค่ะ
คลิปคลิปอยู่นั่นแหละเอา ไปย่างทำไมเอากุ้งใส่แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะ
นี่ค่ะ สุกแล้วชุดหนึ่ง ทางนี้ชุดแล้วสุกแล้วชุดหนึ่ง น่าอร่อยไหมคะมากินด้วยกันกับน้องปีใหม่ค่ะ
นุ่มป้าไอ้ย่าดู
อืม
เบา ตลอด
กินกับน้องปีใหม่นะคะ มาจ้า โอ้
ย่าอันนี้อันนี้มันเหมือนกันนี่
นี่ค่ะ
มันมันแบบแบบแบบ
ใหญ่มา ก เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ น้องปีใหม่ คุยกับลุงป้าด้วยลูก อันนี้ อันข้างนี้ค่ะ เห็นไหมข้างนี้มืดปะ อย่าง
เอาอะไรมาไกลกว่านั้นแต่ไหนโอ้ย
มองไม่เห็น เราต้องยกอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ย่างเนื้อ เวียนหัวปะ น้องปีใหม่ <laughs> มาจ้ากินกันจ้ากินด้วยกันค่ะ
ไม่จ้า
มากินด้วยกันนะคะ
ป้าหนูไปธุระค่ะ
เอาถ้วยเล็กมาให้หนูหน่อยดิ
ด้วย
นี่น้ำจิ้มเหรอ
นี่เนี่ยเหรอ
ลืม
เนี่ยเหรอ
เอาจานเล็กค่ะ
จะเล็ก
มีผักด้วย
อาย่า
ขนมจีนสีม่วง
นี่ ย่านี่มันมันมันเหมือนกันหนูนะ มันเหมือนกันเลยเหมือนเอามาเรียงตรงนี้นี่ มันเหมือนกันหนูนะ
จ้ะ
มันเหมือนกันหนู
ร้อนอยู่
มันร้อนก็หลับกินสิ
โอเค
กินไม่ได้
ได้
อืม
โอ้ อร่อยมากเล เอาโทรศัพท์เก็บก่อนแล้วคุยกับลุงป้าสิคะ
น้องป้า
กินกุ้งกับน้องปีใหม่ค่ะ
แล้วป้า แล้วพ่อใครอีกลุงป้า
ลุงป้า พี่ป้าน้าอา พ่อแม่
พ่อแม่ ไหนพ่อแม่อะ พ่อแม่พ่อแม่ไปทำงานอยู่
พ่อแม่ไปทำงานอยู่ เห็นไหมคะ ไข่ด้วย กินไหมนี่
ไม่กิน
อ่ากินแล้วไหม มันมันไหมเนื้อเยอะๆเนื้อหอมค่ะ กินก่อนนะคะ มาจ้า อืม อร่อยมากเลย ไปตักเอาในที่เอเนี่ยเขา สดๆเลยเนาะ อืมดูทีนี้ดูชิ้นเนี้ย ไข่
ลุงป้า ยาย่าไม่เอาเอานมเอานมเอานมนี้มา
อืม
อร่อยมาก
ดีไหม อร่อยมากมากเลย อืม อร่อยมากๆเลย มาจ้า กินด้วยกันจ้า อืม ไก่ขนมจีนดีกว่า ขนมจีนสีม่วง อืมดูเส้น
โอ้โหไม่อร่อยเลยอ่ะ
ขยับนี่ค่ะ
มันไม่อร่อยเลย
ไหนยังไม่ได้กินเลย โอ้โห ดูเส้นค่ะ
มันจียุ่งเลย
ฮะ
จียุ่งเลย
หอมหอม
เลย
หอม
ยาจะเป่าเนี่ย ใช่ใช่จะเป่าใช่ใช่จะเป่าอ่ะใช่ใช่จะเป่าอันเนี้ยเหมือนกันไหม
อืมเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันสีเล็บกับยาย่า ให้ชิม
ไหนไหนเหมือนกันเลยอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ ขนมจีนนี่อร่อยมาก อร่อยไหม กินไหมล่ะ กินไหมโอ้ยกินกุ้งตัวเดียวก็จะอิ่ม ตัวใหญ่ เราไม่ได้จะเรากินนะ
ป้าเอย่าแม่เอาเอานี่มา
หนูก็เถิบมาดิ
เถิบมา
เถิบมา เถิบมาทางนี้
ไม่มันมีหันทั่วลงหนูจะไม่โดน
โดนไหมล่ะ
โดน
ย่าบอกให้มาทางนี้มาทางนั้นมันเห็นรองเท้าเถอะมานี่อีก มาเล่นมาคุยกับลุงป้าเนี่ย คุยกับลุงป้าดิหนูกินอะไรมาให้ลุงป้าดูดิ ไหน
สวัสดีค่ะ มันนี้ไม่มากินมากินนี่ค่ะ
เสร็จแล้วนี่ย่างเนื้อค่ะ
ด้านนี้นี่ มีไม่เจอแล้วนี่ย่างเนื้อ
มาจ้ากินด้วยกันจ้า กินแล้วนะ อืมอร่อยมากเลย
มากินเยอะมาก อร่อยมากมากเลยค่ะลุงป้า
กินขนมจีน ขนมจีนสีม่วง
เนื้อมันเคี้ยวได้เปล่าล่ะเคี้ยวได้เปล่า เคี้ยวได้หรือเปล่าไม่เหนียว
ได้ไม่เหนียว
อร่อยไหมนี่เนื้อมันเนี่ย ติดชอบติดมันนะเนาะ
อืม
อร่อยเลยใช่ไหมไม่มีข้าวเหนียวกินกับเลยเนาะ
เออไม่เรื่องข้าวเหนียวมันมีข้าวเหนียวกินกับเลย เห็นจะตัวปัวตัวไปใส่กล้องอ่ะ ตัวตัวไปใส่กล้อง เด็ก คุณป้ากินกับน้องปีใหม่ค่ะ
มันเย็นอ่ะ
เห็นไหมน่ะ จูดปู เอ้าเป็นไรอ่ะ
มันมันเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวไม่อร่อยหรอ งงเว้ย
มันเหนียวมันมันกินไม่ได้อ่ะ
อืมดูใกล้นี่ก่อน
อี
ไปกินเนื้อมันนู่นเนื้อนี่มันกินไม่ได้หรอกไปกินตรงเนื้อมันเนี่ย
มานี่มานี่
ไปย่างให้ไป กินเนื้อมันอ่ะ
เอานี่อันนี้อันนี้กินได้
ตรงมันมันจะไปเอามันเหนียว
เออไม่กินได้ก็เห็นเลยจะกินแต่มันมัน
กินตรงเนื้อมันอ่ะ มันมันหนูเคี้ยวไม่ขาด
อร่อยมากเลย
เห็นไหม
กินกินนี้มันนี้มันมันมันมีไม่มีไม่มีจ้า
ไม่มีก้างเหรอเนื้อที่ไหนมีก้างนู่น
อืม
หมูหมูหมูมาใกล้ๆหมูผมไม่เห็นไม่เห็นโบจะชัด
อืม
อืม กินน้ำไม่ได้เลย
ฮะ
นี่
โอ้ย
อืม
ถ้ามีอันหนึ่งก็กินอันหนึ่งก็ปูนเนาะ คลิปนี้ลาลุงป้าดีกว่า เดี๋ยวก็ลาลุงป้าแล้วก็มากินใหม่เนาะ คลิปนี้สวัสดีจ้า
มันนี้
คลิปนี้แค่นี้นะคะ
บอกหนังนิ่งกดใจกดแชร์กดไลค์ให้แม่จัดยาด้วยนะคะบ๊ายบา
อืม
ยปิดเอง
กด